เปิด closed beta กันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Moonlight Blade นะครับพอเราได้เห็นเวอร์ชั่นภาษาไทยเนี่ยนะครับก็ดูน่าตื่นเต้นขึ้นมาทันทีเลยนะครับหลังจากที่เราได้ทดสอบในเซิร์ฟไต้หวันเป็นภาษาจีนล้วนกันมานานเนี่ยนะครับดูสบายตาขึ้นเยอะเลยนะครับเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าภายใน closed beta เนี่ยมีอะไรให้เราเล่นกันบ้างนะครับมาเริ่มจากการดูเซิร์ฟเวอร์นะครับตอนนี้เซิร์ฟเวอร์มีอยู่เซิร์ฟเวอร์เดียวนะครับ S01 นะครับหอเจิงกรูนะฮะ CBT นะครับก็คือเป็นเซิร์ฟทดสอบนั่นเองเรามาดูกันในประกาศบ้างนะครับว่ามีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับข้อมูลน่าสนใจนะครับอาจจะมีให้เล่นทั้งหมด 6 อาชีพนะครับแล้วก็วันที่1ครับจะเปิดที่เลเวลสูงที่34 วันที่2 39 วันที่3 43 วันที่4 46 วันที่5 49 แล้วก็วันที่6 50 นะครับที่จะมีให้เราเล่นบ้างนะครับมีภารกิจเนื้อเรื่องหลักและระบบเสริมต่างๆ dungeon เสียนมังกร dungeon ช้างง้อและเรือนจันทาเมาไม้ระบบกิลกิจกรรมตลอดสัปดาห์เตรียมกิลให้พร้อมเพื่อรับศึกสงครามกิลระบบประลอง PVP และระบบ Battle Royale นะฮะพอเข้ามาในหน้าสร้างตัวละครก็มี 6 อาชีพให้เราเลือกนะครับไม่ว่าจะเป็นกระบี่ล่มทวนมัดเมาคุยพัดนะครับและเขานะครับใช้ตัวเด็กโลลีนะครับว่าเด็กสาวนั่นเองนะครับก็จะมีทั้ง 6 อาชีพนี้เลยนะครับผมก็เลือกอาชีพเดิมที่ผมตั้งใจไว้ทำนั่นก็คือทวนนั่นเองนะครับเราเลือกเป็นเด็กสาวนะครับในส่วนต่อมานะครับเป็นส่วนที่หลายๆคนเสียเวลาไปหลายชั่วโมงนะครับนั่นก็คือปรับแต่งตัวละครนั่นเองนะครับบอกได้เลยว่าโคตรละเอียดนะครับมีอยู่2โหมดด้วยกันนะครับมีโหมด ก็เรื่อยๆนะกับเชี่ยวชาญนะครับซึ่งเชี่ยวชาญเนี่ยปรับแต่งได้เยอะมากๆทุกอนูเลยนะครับยกตัวอย่างเช่นใบหน้าเนี่ยปรับได้หน้าผากแก้มบนแก้มล่างคางโหนกแก้มกรามแบบละเอียดยิบนะครับบอกได้เลยใครที่จะปั้นหน้าตาให้เหมือนตัวละครอนิเมะอะไรที่ชื่นชอบเนี่ยผมว่าทำได้อย่างสบายๆเลยฮะสำหรับเกมนี้เมื่อปรับแต่งตัวละครเสร็จแล้วนะครับก็ถึงเวลาการตั้งชื่อนะครับก็ใส่ไปเลยฮะมะละไก่นะครับบอกว่าจะไม่ซ้ำกับใครผมไม่ซ้ำหรอกนะช่วง closed beta แบบนี้นะครับนี่นะครับก็ได้ตัวละครเรียบร้อยแล้วเราก็พร้อมที่จะเล่นกันแล้วเราก็ไปกันเลย ก็เริ่มต้นมาที่ป่าไผ่นะครับโจมตีกับ พวกเหล่าโจรตรงนี้นะครับเหมือนเช่นเคยเลยครับถ้าเกิดเริ่มต้นมาเนี่ยภาพมันจะดูกากๆหน่อยนะครับไม่ต้องตกใจนะครับให้นะครับเราเล่นไปสักพักหนึ่งให้มันมีเมนูขึ้นมาก่อนครับพอมีเมนูเนี่ยก็ไปที่เมนูนะครับแล้วก็เลือกที่ตั้งค่าด้านล่างนะครับพอเลือกตั้งค่าด้านล่างเนี่ยให้เราไปที่หน้าจอครับจะมีหัวข้อด้านขวาบนว่า HD ให้เรากดเข้าไปนะครับพอกดเข้าไปเนี่ยมันจะให้เรารีเกมนะครับพอรีเกมเดียวจะมี pop-up ขึ้นมาว่าเราจะไปที่โหมด HD ไหมพอเรากดที่โหมด HD เนี่ยมันจะให้เราไปโหลดทรัพยากรสำหรับ HD นะครับก็รอเวลาไปสักพักใหญ่ๆเลยนะครับพอโหลดเสร็จแล้วเนี่ยนะครับให้เราเข้ามาในเกมอีกครั้งหนึ่งเนี่ยจะมีให้เราตั้งค่าปรับภาพระดับสูงได้ครับนี่ก็เตือนไว้ก่อนเลยว่า มือถือใครที่ไม่ได้แรงเนี่ยก็เล่นภาพแบบนี้ไปก็ได้นะครับและถ้าเกิดใครมือถือคิดว่าแรงพอที่จะสามารถใช้งาน HD เนี่ยนะครับก็สามารถโหลดมาแล้วก็ปรับภาพแบบคมๆได้เลยนะครับถามว่ามันสวยขนาดไหนก็ดูตามภาพตรงนี้เลยนะครับทุกอย่างคมชัดนะครับแทบจะไม่แพ้เวอร์ชัน PC เลยก็ว่าได้นะครับ บอกกับอีกเรื่องนึงนะครับตอนนี้นะครับเปิด closed beta เนี่ยยังมีแค่เวอร์ชัน Android และ iOS เท่านั้นนะครับยังไม่ได้มีเวอร์ชัน PC นะครับเวอร์ชัน PC เนี่ยอาจจะต้องรอเปิด Open Beta เปิดจริงๆอีกทีหนึ่งนะฮะและภาพที่เห็นทั้งหมดนี้นะครับถูกอัดมาจากโปรแกรมจำลอง Android นะครับ เรามาดูในส่วนของภารกิจ closed beta เล่นใน closed beta ได้อะไรบ้างนะครับก็มีรับฉายาจากการ Battle Royale 3ครั้งก็จะได้ฉายาจอมยุทธเดนตายถ้าเกิดลงดันมังกรเสียน้อยกว่า6นาทีก็จะได้รับฉายาว่องไวดังสายลมนะครับหรือถ้าเกิดผู้ชมเล่นทุกวันเนี่ยนะครับและติด top ของเซิร์ฟ50เนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะได้ทองคำชุด gaming นะครับแล้วก็ได้รับฉายาพิเศษนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดใครก็ตามที่เล่นถึงเวล40เนี่ยก็จะได้รับชุด costume สีขาวแบบนี้สวยงามเลยนะครับและถ้าเกิดเสี่ยวอ้อขอท้าทาย6วันนะครับทำภารกิจง่ายชิงทองคำและทองที่ระลึกมากมายนะครับก็สามารถไปเล่นกิจกรรมมันได้นะครับในช่วงเริ่มเกมเนี่ยกดเข้าไปที่จดหมายเนี่ยเขาจะแจกแต้มพวกนี้ด้วยนะครับได้เยอะมากเลยนะครับถ้าเกิดรวมกันแต้มใบฟ้าใบเหลืองนะครับได้อย่างละ 4,000 นะครับสามารถเอาไปช้อปปิ้งอะไรแบบนี้กันได้นะครับหลังจากนั้นนะครับก็เล่นตะลุยมาพักใหญ่ๆเลยนะจนสามารถปลดล็อกร้านค้าได้นะครับเรามาดูร้านค้าดีว่าในร้านค้ามีอะไรกันบ้างนะครับในร้านค้านะครับจะสังเกตได้ว่าไอเทมนะครับยังน้อยกว่าเซิร์ฟไต้หวันมากๆนะครับแต่ก็มีหลายอย่างที่น่าสนใจนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับชุดแฟชั่นนะครับตอนนี้มีอยู่2ชุดนะครับเป็น ชุดที่ใช้บัตรเหลืองซื้อกับใบฟ้าซื้อนะครับซึ่งใช้บัตรสีฟ้า 1,580 นะครับได้ชุดสีดำแบบนี้สวยงามมากๆผมไม่รอช้าแล้วซื้อทันทีเลยนะครับตัดสินใจง่ายมากนะเอามาใส่ก็ดูสวยงามเอามากๆเลยนะครับในส่วนของตู้กระชาปองเนี่ยยังไม่ได้เอาเข้ามานะคิดว่า Open Beta น่าจะเอาเข้ามานะครับเพราะว่าดูจากแฟชั่นนะฮะเราไปดูแฟชั่นที่ว่านะผู้ชมมาดูแฟชั่นต่างๆที่จะได้อัพเข้ามาในเซิร์ฟไทยแน่ๆเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะครับคิดว่าตู้กระชาปองเข้ามาตั้งแต่ patch แรกๆแน่นอนเตรียมเงินเตรียมอะไรกันไว้นะครับเพื่อที่จะได้ชุดสวยๆมาใส่นะครับตอนนั้นผมก็เล่นกันไปรัวๆเลยนะครับใช้เวลาไม่นานนะครับที่ภาพเห็นไวๆนี่คือผมนะครับเล่นทั้งหมดนี้นะครับภายในประมาณชั่วโมงถึง2ชั่วโมงเท่านั้นนะครับจนมาถึงเลเวล 25 เนี่ยนะครับก็สามารถที่จะเปิดคอนเทนต์ที่เป็นคอนเทนต์วีรชนได้นะครับก็สามารถไปสุ่มกาชาตู้วีรชนแล้วไปลง dungeon วีรชนอะไรแบบนี้ได้นะครับ dungeon วีรชนก็เหมือนเดิมนะครับก็ท้าทายเป็นระดับ 1 2 3 4 อะไรแบบนี้ไปเรื่อยๆนะฮะจากนั้นนะครับผมก็กดตามปุ่มแดงไปเรื่อยแล้วก็ไปพบว่ามันมีแพ็กเกจเลเวล 25 เมื่อเลเวล 25 เนี่ยจะได้บัตร EP บัตร EP ตัวนี้นะครับมาทำให้เรา level up ไวมากนะครับเราก็สามารถใช้งานและอัพเลเวลรัวๆได้เลยนะครับจากเลเวล 25 เนี่ยผมขึ้นมาเป็นเลเวล 30 ภายในพริบตาเลยนะครับซึ่งเป็นอะไรที่ไวมาก เมื่อเลเวล 28 หรือว่าเลเวล 30 แล้วเนี่ยครับผมสามารถลง dungeon ได้แล้วผมก็เลยไปลองลง dungeon นะครับผมจับคู่นะครับภายใน
此处便是龙首山，
เซียววีนะครับหาห้องเจอทันทีเลยนะครับก็ได้ลง dungeon
江南六灵之首，务必小心谨慎。
ไปลงหาคงหาของครับแต่ว่าประมาทไม่ได้เลยนะครับบอสตัวแรกผมก็โชว์ตายกว่าเลยนะครับ1รอบนะครับเรียกได้ว่าบอสนี่ต้องหลบทุกวงที่มันมีสีแดงครับถึงเราจะเป็นแท้งเราก็เผลอไม่ได้เลยนะครับก็ลงไปจนจบดันนี้นะครับก็ได้ของเขิงมาใส่นะครับอันนี้จะเป็นที่ต้องลงทุกวันสำหรับ dungeon รายวันนะครับต่อมานะครับเราก็มาดูในโหมดของ PVP 11 กันบ้างนะครับหลังจากที่ผมได้เข้าไปทดสอบแล้วเนี่ยนะฮะ PVP 11 นะครับเป็นอะไรที่สนุกมากๆเลยนะครับถามว่ามันสนุกกว่าไต้หวันยังไงไต้หวันเนี่ยนะครับใน rank แรกๆเนี่ยผมวิ่งไปทิ่มฝั่งตรงข้ามทีเดียวตายเลยนะครับแต่อันนี้ผมได้ใส่ combo แบบเต็มๆเลยถึงฝั่งนั้นจะเป็นบอทก็ตามนะครับแต่ผมก็ได้แบบ ใช้ skill เต็มที่โดยที่ฝั่งนู้นเขาไม่ได้อ่อนแอตายไปก่อนนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้ติดตามเซิร์ฟไต้หวันเนี่ยเซิร์ฟไต้หวันนี่คือวิ่งเข้าทีมทีเดียวคือฝั่งนู้นตายเลยนะครับแต่ตอนนี้ทุกคนเนี่ย rank พอๆกันใช่ไหมพอสู้กันเนี่ยนะครับมันก็จะมีให้เราได้ออกท่าทางออกกำลังออก combo นะครับเรียกได้ว่าเพลินๆได้เลยนะครับสำหรับโหมด PVP 1-1 นะครับเอาละครับนี่ก็คือเวลาประมาณ 1-2 ชั่วโมงนะครับที่ผมได้เล่นคอนเทนต์ทั้งหมดที่ผมเล่าให้ฟังมาเนี่ยท่านผู้ชมเรียกได้ว่าแค่ closed beta วันแรกเนี่ยนะครับก็มีอะไรให้เราเล่นมากมายสนุกสนานได้อย่างเยอะเลยนะครับและในวันที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 ที่ 5 ที่ 6 ของ closed beta เนี่ยก็จะมีคอนเทนต์ให้อัพมาให้เล่นเรื่อยๆยังไงก็อย่าลืมติดตามที่หน้าเพจของ Moonlight Blade นะครับแล้วก็เข้ามาเล่นด้วยกันนะครับผมก็จะเล่นทุกวันของ closed beta นะครับอาจจะไม่ได้ลงคลิปให้ดูทุกวันนะครับเดี๋ยวหลังจากจบ closed beta แล้วเนี่ยเดี๋ยวจะมาสรุปหรือว่าจะเอาคอนเทนต์นี้ใน closed beta เนี่ยมาทำคลิปให้ดูอีกทีหนึ่งครับอย่าลืมติดตามกันวันนี้ขอตัวลาไปแล้วใครชื่นชอบเกม Moonlight Blade นะครับอยากติดตามคอนเทนต์ในเกมนี้อย่าลืมกดติดตามกันไว้และถ้าเกิดใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็สามารถกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้นะครับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับ Moonlight Blade วันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ